สวัสดีค่ะมาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้เปาพามาทำลาบหมูนะ หมูที่เปาหั่นเรียบร้อยก็นำลงมารวนนะคะ ขณะที่รวนนะเปาก็จะใส่ ชูรสนิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็เหยาะด้วยน้ำปลาร้าแซ่บศรีนครนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าแซ่บศรีนครนะคะ อาเปาจะปรุงไว้ในนี้เลยนะคะ ปรุงในกระทะเลยนะทีเดียวเลยเนี่ย พอรวนเขาเสร็จเรียบร้อยนะคะอาเปาก็จะเตรียมปรุงแล้วนะคะทุกคน เราจะเติมพริกลงไปค่ะ ช้อนหนึ่ง ข้าวคั่วช้อนหนึ่ง ข้าวคั่วเพิ่มอีกครึ่งช้อนละกัน แล้วก็จะเติมด้วยมะนาว มะนาวเปาจะใส่แล้วแต่คนไหนจะชอบเปรี้ยวนะคะ ส่วนอาเปาจะใส่แบบเปรี้ยวๆเพราะว่าลาบหมูก็ต้องใส่เปรี้ยวๆ เติมมะนาวลงไป3ลูกนะคะ แล้วอาเปาก็จะโรยด้วย ต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะทุกคน อาเปาจะเพิ่ม option ด้วยการใส่สะระแหน่ลงไปกับใบมะกรูดนิดนึง แต่บางคนเขาอาจจะไม่ใส่กันนะ เพราะว่าลาบหมูไม่ใช่ลาบเนื้อ คนคนคนค่ะทุกคน เห็นไหม ขณะที่ทำอยู่ที่ร่มไม้นะคะ จะมีช่องแสงแดดแล้วก็ร่มสีเงาร่มนะคะ ก็เลยเป็น เงามืดๆหน่อยหนึ่ง หอมแล้วทุกคน หอมได้ใจมากๆเลย อุ้ยน่าทานมากๆเลย ขอชิมหน่อยนะ ไม่ได้ไม่ได้ เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวเกินต้องเติม น้ำปลา และหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ลาบหมูสูตรอาเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลย โอ้ย สีดูในแสงนะทุกคน ว้าว ดูนี่ค่ะ น่าทานไหมคะ หอมเชียว นี่ก็คือผักแอมของเรานะคะ จะเป็นแตงกวากับมะเขือเปราะนะคะทุกคน คลิปนี้ยังไงก็อาเปาก็ขอจบที่คลิปทำลาบนะคะ ลาบหมูนะคะ สูตรของอาเปา คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม รบกวนกดติดตามให้อาเปาด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ